กูเบื่อจะคุยกับพวกสวะริมทางเหมือนเป็นอาหารที่ดีแต่ลูกกูเลยแค่ตักชิมวาอ่ะไม่มีใครสนใจแม้แต่จะกัดกินกลางและมึงกับกูยังห่างฉันที่เป็นระดับมินวามึงมาหลอกลวงเหมือนโฆษณาชวนเชื่อแต่เจอลูกค้าที่มีสมองและรู้สิ่งใดควรเลือกเปรียบมึงเป็นลูกไก่ที่รอวันโดนเชื่อกูแค่กำมือเพียงเบาเบาเลื่อนมึงกระเด็นมาโดนเสื้อกูเป็นเด็ก16ที่จะมุ่งเข้าสู่รอบชิงจะทำตามใจตัวเองแม้ว่าต้องกัดเกลือก้อนกินมึงกับกูไม่ได้สนิทไม่ต้องมาเรียกให้แววยินและโชว์ skill มึงมาให้หมดถ้าหากว่าตัวมึงแน่จริงถ้าอยากจะเสวนาให้มึงบัญญัติคำกูในทุกบรรทัดที่กูสลักให้มึงได้เปิดฟังดูเสียงมึงไม่ค่อยชัดไหนลองเช็คไมค์ one two ไม่ได้บอกว่ากูนะเก่งแค่ลองจับไมค์ทำดู
และตัวกูจะไม่หยุดซ่าต่อให้มึงฝนสักกี่ภาพกูจะไม่ยอมแพ้สัตว์เขี้ยวแว่งที่มีแต่คนสมน้ำหน้าและใครจะบอกว่ากูบ้าแต่ตัวกูนั้นกล้าและที่ในรามกูด่ามึงน้อยก็เพราะตัวมึงไม่มีค่าไง
แรปมึงก็ถือว่าเร็วแต่ได้ว่าเร็วแต่ยังไม่รู้ว่าคำมึงที่กูสดับในทุกขณะก็ยังไม่ชัวร์เสียงมึงดูคล้ายหมาที่กำลังดูดนมแม่วัวและต่อให้มึงใช้เอาตัวจื้นคิดแล้วว่าตัวกูจะกลัว
และผัวมึงมันก็ไม่ได้เก่งกาคงต้องใช้หมาสักสองตัวรวมกันละมั้งถึงเก่งกว่าสมองมึงสองคนมันก็ไม่ค่อยเต็มบัตรพอดีว่าคำคนเหลือจัดกูก็เลยแฉเป็นด่าฝาก
หนูมีเพลง cover ฝากแชร์กันด้วยนะคะหนูรู้ตัวดีอยู่แล้วว่าเสียงหนูเหมือนสุนัขเพลงหนูเองก็มีนะลองไปฟังกันสิคาโอเกะเพลงมึงก็มีแหละแต่ว่าไม่มีดีกว่าว่ะอ่ะคุยกูแจกให้ไปฟรีๆไม่ต้องมาคืนก็ได้พอดีว่ากูน่าใจดีแอคนู่นโชว์นี่เหมือนว่าเก่งทฤษฎีแต่ปฏิบัติไม่ได้เรื่องกูเลยสะบดไอ้หน้าหี
และยังคอมบีกูแนะนำให้เลิกและมึงควรหยุดกลับบ้านไปกลับไปช่วยผัวมึงแฟบและมีอีกอย่างถ้าจะให้ตัวกูแนะคือมึงอย่างกระจอกกูแนะนำให้เลิกแอคนะ
กรรมการก็คิดเอาว่าใครสมควรได้ไปต่อที่เลือกอีช้างน้ำนี่เหมือนเอาขยะมาเข้ารอบ เยอะ เยอะ แค่นี้ก็พอละมั้ง เดี๋ยวก็ร้องไห้เสียใจตายห่าหรอกแหม
NGT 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 motherfucker นามของกูคือ NGT มาฆ่าลูกกะหรี่ที่ชื่อ RapGu กูจะเหยียบมึงลงเต็มตีนไม่เชื่อคราวนี้ให้มึงมาลองฟังดู มึงอยู่แต่ในกรอบกะลาโดน NGT ฆ่าส่งอยู่ในแรปดิว skill มึงยังธรรมดาโชว์มาให้หมดกูคิวได้อย่างชิวด่าคนอื่นโดยหน้าไม่อายชีวิตมึงได้ขีดอยู่ที่กากบาทฝีมือมึงกระจอกชิบหายเมื่อเจอตานี้ก็ว่าชะตามึงขาดมันลงแบททำตัวชี้แนะคงคิดว่าคนอื่นมันจะเป็นลูกสมุนชอบทำตัวเหน็บแนมขี้แซะมึงมันชอบขี้แอคโถไอสัตว์
แต่ที่ตัว
มึงไปแขวะมึงคงเหงากูเข้าใจเพราะสังคมของกูมันคงห่างไกลแต่แต่นู่นแต่แต่นี่แต่แต่นั่นเอาแต่มันทนไม่ได้กูแนะนำให้ไปตายไปบอกเอฟเฟกต์ตัวคนเดียวแล้วกูฮุกด้วยหมัดเรียวแต่ไปครั้งมึงกินเจ็บถือว่าบางจัดชีวิตกูมันก็โคตรจะเสี่ยวและถ้ามึงไม่อยากสู้เดี่ยวให้เมียมึงด่ากับกูเอาก็ได้เพราะมึงมันอ่อนและกระจอกกว่าเมียมึงอีกนะไอ้หน้าโง่ สันดานมึงโคตรจะต่ำตมหน้าเฮียขี้แอคและยังขี้แซอีก คนอื่นว่าทำหูทวนลมมาทำตัวหมาหมาเดี๋ยวกูตบปากฉีกอยากรู้ลิ้นจะกระดกไปไหนที่มึงได้เมียมาเพราะไม่แต่งก่อนจีบยุคแรปกูจะไปได้ไกลถ้ามึงจากคอนเสิร์ตมาเป็นลำไทยบีและกูจะเป็นตัวตลกอยู่ในเรื่องของอิดและจะเป็นฆาตกรกูจบรายการแบบสวยๆโดยการฆ่ามึงด้วยลำสดง่ายๆแบบสไตล์ของกูมันก็คงน่าจะพอแล้วนะไอ้เหี้ย